สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมเช่นเคย JN Gamer RES และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น A Dusty Trip อี พี ที่ ไม่รู้นะครับผมก็ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า ก็ อี พี นี้เราจะมาสุ่ม รถกันนะครับผม สุ่มรถแล้วก็ไปเล่นนะครับผม มาผมสุ่มไปเลยครั้งหนึ่งก่อน ผมได้แหละ อ๋อ ได้สกินรถ เอ้ย สีทอง เดี๋ยวเรามาลองสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบลเชียแหละอะไรไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นอ่าของหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับนี่ แล้วก็ เพิ่ม ที่เก็บของบาบาบา อะไรมาก็ไม่รู้นะครับผม แล้วคืออะไรเนี่ย ผมงงแล้วนะเนี่ย มีที่แต่งรถไหม โอเค ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเชล อะไรนะ กระดิ่ง เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เอาเอาแล้วบั๊กแล้วเกม บั๊กแล้วเกม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรถ รถแบบ สีคลาสสิก สีคลาสสิคนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปแล้ว เดี๋ยวเรากด กด โอเคยัง โอเค เรากดใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว และเป้าหมายในคลิปนี้ เราจะทำการไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรให้ได้นะครับ ถ้าไม่ถึงก็ จบคลิปครับผม ตามนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ล้อรถกันดีกว่า นะครับผม รถเราจะเป็นสีอ๋อ สีมันยังไม่พัฒนานะครับ เดี๋ยวมันก็พัฒนาเอง เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีนู่น สีคลาสสิคอลนะครับผม คลาสสิคอลเลยนะครับ นี่ โอเค อ้าว ใส่ล้อไม่ติดอีก อ้าว ใส่ไม่ติดอ่ะ อ้าว ใส่เข้าไป โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ล้อกันต่อ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมใส่ล้อรถเสร็จเลย เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ตอนผมประกอบรถเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกินอาหารกันเสร็จแล้ว นี่คือรูปแมว โอ้โห เดี๋ยวเราจะมากินอาหารกัน แล้วเราก็จะออกเดินทางกันนะครับผม โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราปิดถังฝาน้ำมันหรือยัง ดูหน่อย ปิดหรือยังเนี่ย ปิดยัง ปิดแล้วแหละ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไปแล้วเราก็จะไปกันเลย Let's go Let's go ไปกันเลย ไปกันเลย เป้าหมายในวันนี้ เอ้า บัก โค้ดครับ บักแล้ว บักแล้วอ่ะ เอาบักเลย บักเลย เออ รถยังไม่ได้ไปไหนเลย เอาบักเลย อ๋อ ดูแหละ ผมยืม เอ่อ สับเกียร์นะครับ หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ไปกันต่อ เราต้องบรรลุ หนึ่งพัน เมตรให้ได้วันนี้ เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย เมตรให้ได้ เป้าหมายวันนี้ ยังไงเราก็ต้องไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรให้ได้นะครับ วันนี้ เฮ้ย ทำไมรถมันเลี้ยวจังเลยเนี่ย เข้าเส้นทางปกติไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เออ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาสปอยว่า A Dusty Trip ผมจะทำเป็น เอ่อ ด่านทุ่งหญ้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะ โอ้โห มันลิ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 ดิฟจังเลยเนี่ย มันจะดิฟจังเลยเนี่ย เอ้ย ขับดีๆเป็นไหมเนี่ย จะดิฟไปไหน โอ้โห ตอนนี้เรามาถึง สี่ร้อย เมตรแล้ว จะห้าร้อย เมตรแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รถแล้วเลี้แล้วรถมันจะเลี้ยวไปอะไรขนาดนั้นเดี๋ยว ผมต้องบังคับให้มันอยู่นิ่งๆก่อน ขับไปตามเส้นทางไม่เป็นเลยใช่ไหมนะเกม โอ้โห เอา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 ไปเป็นไหมนะไปรอดไหมนะเอา ดิฟแล้วดิฟซะแล้วดิฟ หืมเกือบชนกระบองเพชรแล้วอะไรอย่างงี้ ไปไปไปครับต่อเกือบชนเสาไฟอีกแล้วโอ้โหเกือบชนเสาไฟ เฮ้ยจะเลี้ยวไปไหน ขับดีๆเป็นหรือเปล่า เออเอา โอ้นี่ไง ไปเจอร้านลุงแดง อ้าว เอออ้าว เราเราไม่ได้มา ร้านลุงแดง นะครับร้านลุงแดงหรือเปล่า ใครรู้ว่ามันคือร้านอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมเจออะไรนี่ ผมจะไปต่อก็ ไป ไปกันต่อ โอเคอย่าอย่าดิฟนะอย่าดิฟอย่าโตเกียวดิฟนะ ดิฟหลายรอบแล้วจะตกคว่ำจะคว่ำอยู่แล้ว เดี๋ยวจะบักเอา ตรงนี้คืออะไร คืออะไร อ๋อน่าจะเป็นแค่นี้มั้งครับมีเป็ดด้วย น่าจะไม่มีของอะไรเลยนะครับที่นี่ เอ้ยข้างหน้าเราคืออะไรเนี่ย มี อีเวนต์อะไรเหรอนี่ อยู่ก่อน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  คืออีเวนต์อะไรครับนี่ สับเกียร์ขึ้นก่อน คือเปิดประตูไปโอเค มันคืออีเวนต์อะไรกันครับนี่ ซอมบี้ยังไงก็มี มีซะที่ไหนกันเชียวคืออะไรครับเนี่ยอย่าทำให้ผมเสียเวลา คุณ คุณคนนี้คืออะไร ตรงนี้คนตรงนี้คืออะไรโอเทค Hi how you doing A weapon J Mutant I Unit เปอาเบะเบะเบะเขาบอกว่า ถ้าคุณมีอาวุธให้ฉันซ่อมได้นะให้ฉันตีดาบได้นะบาบาอะไรไม่รู้นะครับผม ก็ เหมือนเขาจะเป็นช่างตีดาบมั้งครับ ก็ เดี๋ยวเราไปกันต่อ จะถึงแล้วพันห้าร้อย นะครับ ไปกันต่อพันเมตรแล้ว โอเคนะครับ ไปวันนี้ต้องพันห้าร้อยเมตรให้ได้แล้วครับ ต้องถึงแน่นอน ถึงบอกเลยจบคลิปชัวร์เอ้ยอันนี้คืออะไร ยาชูกำลัง อืม มีด้วยเหรอในเกมนี้ ไม่อยากจะเชื่อ ทำไมรถมันขับช้าจังเลย เอ้ยรถขับช้าจังเลยเอ้ยบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยชนชนเรียบร้อย มันไม่ทันแล้วไง มันไม่ทันแล้วไง เออ เออ เนาะ รถมันจะมาบักอะไรตอนนี้ โอ้ ไม่เคยเจอบักแบบนี้มาก่อน ไม่อยากจะเชื่อ ใครเจอแบบผมบ้างไหมอ่ะ อืม เออ ถ้าจะบั๊กแบบนี้นะ ผมเป็นบั๊กมาหลายรอบแล้ว บั๊กเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลย ติดกับเสาแล้วก็ไปติดกับถนนเนี่ย เป็นบั๊กที่โคตรแย่เลย ผมจะบอกแค่นี้แหละ งั้นผมจะลดโทษให้กับ A Dusty Trip เหลือเพียงแค่ อี พี ที่ ยี่สิบ เท่านั้นนะครับผม อี พี ยี่สิบ จบครับ โอเคไหมครับทุกคน ก็ A Dusty Trip อี พี ยี่สิบ ก็จบนะครับ ถ้าถึง อี พี ยี่สิบ ก็จบ ก็อาจจะมี อี พี ใหม่ๆมาด้วยเนาะ แต่ตอนนี้เราไปไม่ได้นะ เราไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย เฮ้ย มันติดอะไรเนี่ย ติดอะไรครับเนี่ย อืม โอ้ย มันติดอะไรเนี่ย เฮ้ย ล้ออย่างเท่ โอ้ย รถอย่างเท่อะครับทุกคน นี่ ตึงไหมล่ะ ตึงไหม รถโคตรเท่อะ รถอย่างเท่เลย โอ้ ว้าว รถเท่อยู่นะ แต่มันบั๊ก ช่วยไม่ได้ครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับรถคันนี้ด้วยนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย นั่นรอบั๊กอีกแล้ว